รับสมัครงานดู YouTube ขั้นต่ำ 200 ถึง 5,000 บาท
แค่ฟังเพลงอะนะ <laughs> ยังไม่ทันจะทำให้กูโอนก่อนเลย
งานดูยูทูปเต็มนะคะ ลูกค้าสะดวกงานอื่นแทนไปก่อนไหมคะ
อย่างนี้เราต้องบิดไหม
บิดดิ
มานะ
เราจะบิดมิจฉาชีพนะครับผม
มันล่อเราไปนะครับตอนนี้ เฮ้ยเขาทำอะไรอ่ะ
ผมเตรียมทำธุรกิจอยู่ช่วงนี้งานเยอะ
เฮ้ย โหมือถือยังเยอะเลย1 2 3 4 5 6ช่วงนี้ทำอะไรทำไมมือถือเยอะขนาดนี้
ผมทำงานออนไลน์ง่ายๆดูคลิป
ดูคลิป ได้ตังค์
แค่ดูคลิปได้ตังค์เนี่ย
โกงมั้ยครับ EP นี้ครับเราจะมาดูอีกครั้งว่างานออนไลน์ 2023 ที่มันรับสมัครอะไรเงินเดือน 15,000 16,000 แหละมันจริงไหมนะครับเมื่อกี้คือกับเราเล่นเฉยๆมาเราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ
อ่ะ
2023 นะ
2023
EP นี้
ไปเริ่มที่งานแรกเลย
แอดมินตอบแชทนะอันนี้คือเป็นงาน basic นะอยู่กับคนไทยมา 5-6 ปีแล้วตอบแชทมีเวลาว่าง 2-3 ชั่วโมงเนี่ย
สถานที่ทำงาน work from home
ต่อเดือน 15,000 16,000 เลยเหรอ
27 วันที่แล้ว
ใช่ใช่
work from home ด้วยนะ
นะครับโค้ช
ลอง add ไปก่อนเลยปะ
ดูโปร
เฮ้ย
Facebook IG ที่เป็นงานออนไลน์แท้
กรอกข้อมูลลงทะเบียนเลยค่ะ
ส่งกลับมาจากเรื่องงานเนาะฝากข้อมูลว่าสนใจงานถูกต้องนะคะ
ครับใช่ครับอันนี้แอดมินอะไรนะครับ
แอดมิน confirm ออเดอร์ลูกค้าค่ะ รายได้จากการคอนเฟิร์มออเดอร์ลูกค้าเนาะก็จะเป็นแบบรายวันนะคะ ในหนึ่งออเดอร์เราจะได้อยู่ที่300ถึง900 บาทนะคะ แต่ว่าทางนี้เนาะทางบริษัทเราก็จะได้มีการ train งานนะคะ ในวันศุกร์ที่ 16 นี้เนาะ
อันนี้มีค่าสมัครค่าใช้จ่ายอะไรไหมครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ในการ train งานแล้วก็สมัครนะ
โอเคครับเมื่อกี้เรากำลังกินข้าวเลยนะเขาได้ข้อมูลมานี่เขาโทรมาเลยนะ
คืองานตอบแชทนะครับผม
แล้วจากที่ผมฟังนะครับเขามีการแบบว่าเชิญเข้าซูมเพื่อฟังสัมมนาใช่ไหมเป็นงานตอบแชท
อืม
คอนเฟิร์มออเดอร์อะไรสักอย่างนั่นแหละ
อืม
ซึ่งได้เข้าคอมมิชชั่นผมคิดว่านะ <coughs> จากประสบการณ์เนี่ยในความเห็นส่วนตัวนะงานอันแรกน่าจะเป็นเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายให้โพสต์ต่อๆอะไรเงี้ย
อืม
น่าจะไม่ใช่อะไรที่โกงนะครับแต่อาจจะไม่ใช่งานตอบแชทโดยตรงเขาบอกว่าสัมมนาไม่เสียค่าใช้จ่ายนะแต่หลังจากนี้อาจจะเสียหรือเปล่าไม่รู้ในประสบการณ์ก็คืออาจจะเสียขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยว่าจะทำไหมแนวนี้ก็ไม่ได้โกงอะไรใช้วิจารณญาณของตัวเองนะครับ
อืม
ลองพิมพ์ดูใน Google ก็ได้ว่าขายตรงคืออะไรนะครับ
อือฮึ
จะได้เข้าใจงานนี้มากขึ้นนะ
ไม่ได้ผิดกฎหมายนะแต่เป็นงานที่ต้องใช้
ใช้ความอดทนนิดนึง
โอเคสรุปงานแรกไม่โกงนะครับแต่จะได้จริงไหมไม่รู้แต่จากประสบการณ์ก็มีคนได้แล้วก็มีคนไม่ได้เยอะ
อืม อืม อืม
งานต่อไปเลย
รับสมัครงานดู YouTube ค่าจ้างคลิปละ50 บาท10 คลิป500สมัครฟรีด้วย
ไม่โกงแน่นอน
ขั้นต่ำ200 ถึง 5,000 บาทพวกเราทำ YouTube เนี่ยอยากจะบอกว่าคลิป1 ล้านวิวเนี่ยไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ
มันไม่มีทางที่10คลิปจะได้500แน่นอนนะครับ
ถูกต้องถูกต้อง
นอกจากจะเป็นอะไรบางอย่างที่
แปลกๆอุ้ย
อันนี้ก็ทักไปเลยครับ
รายละเอียดงานที่เขาพิมพ์มานะครับผมงานดู YouTube ของเราเกี่ยวกับงานเพิ่มยอดวิวของผลงาน YouTube ที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่าไม่ต้องอบรมไม่ต้องเดินทางและขยันได้เงินทุกวัน
เฮ้ยเพลงละ 50 บาทเลยแค่ฟังเพลงอะนะ10เพลง500
เฮ้ยเพลงละ 50 บาท
20เพลง1,000
พิมพ์ไปเลย
พร้อมเริ่มทำงานครับอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวแอดมินจะแนะนำวิธีการทำงานให้นะคะ
อ๋อ
ต้องเป็นสมาชิกก่อน
เราจะมีค่าประกันการทำงานด้วยนะคะ
มาแล้ว
อ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ค่าประกันมาแล้ว
เดี๋ยวฟังก่อน
ประกันมาแล้ว
เงินประกันเนี่ยเอาไว้ประกันการทำงานของลูกค้านะคะจะไม่เสียหรือไม่หายไปไหน
อ่า
ค่าประกันการทำงานเราให้เพลงละ50 บาท5 เพลง250ตามนี้เลยนะค่าประกันที่ทุกคนเห็นนะค่าประกันนี้จะส่งผลต่อเมื่อตัวเองดูไม่จบหรือทำงานไม่จบ
ทางเรากันตัวเองหายหมายเขาหมายถึงเขากันเขาหายเอง
เออใช่
กันเราไอ้
เขากันตัวเอง
ถ้าเราทำงานไม่จบอ่ะ100 บาทเนี่ยไม่ได้คืนนะ
จะได้เงิน250ต้องประกัน100ถ้าจะได้เงิน500ต้องประกัน200โอ้โห
เมื่อตัวเองทำงานจบแล้วสามารถรับเงินประกันคืนได้พร้อมค่าจ้างทันทีค่ะ
อ่ะงั้นเราสนใจแพ็กเกจแรกแล้วกันคลิปละ50 บาท 5คลิปแต่ต้องเสียค่าประกัน100
อืม
บาทครับเดี๋ยวเราจะทำการโอนจริงเพื่อให้คนดูได้ดู
ขอพูดลอยๆนะงานนี้โกง
เดี๋ยวโอเคค่ะเรามาทำการโอนเงินประกันกันเลยนะคะ
ยังไม่ทันจะทำให้กูโอนก่อนเลยดูทรงชื่อบัญชีเนี่ยเหมือนจะเป็นบัญชีที่ซื้อมานะชื่อจะคล้ายๆกันนามสกุลจะคล้ายๆกัน
พอ
โอเคครับตอนนี้โอนเงินเรียบร้อยแล้ว ส่งสลิปให้เขาสังเกตนะครับถ้าทุกคนติดตามช่องเรามานะ
อือฮึ
พวกคนโกงส่วนใหญ่มันจะต้องมีค่าประกันมีค่าสมัครมีค่าถอนมีค่าเอกสาร
อืม ค่าเอกสารเนี่ย
<laughs> ค่าเยอะจังเลยเนี่ย
รอสักครู่นะคะเดี๋ยวแอดไปเบิกงาน
แต่ก็อยากนี่ผมบอกนะผมเมื่อไหร่ก็ตามที่เราโอนเงินออกจากบัญชีเราเนี่ย
เงินไปละแล้วเขาจะตุกติกยังไงก็ได้นะโลกออนไลน์เป็นอย่างเงี้ยแหละทำไมออนไลน์ถึงไม่มีระบบอันนี้วะเรายื่นมือเข้าไปในโทรศัพท์แล้วก็ตบหัวกันได้วะ
<laughs> ถามแหละครับผม
ทำไมต้องกระตุกวะ เขาส่งอะไรมาวะตอน
ตอนนี้แอดไปเบิกงานมาให้ลูกค้าแล้วนะคะงานดู YouTube เต็มนะคะลูกค้าสะดวกงานอื่นแทนไปก่อนไหมคะ
เราไม่บอก
มีงานเต็มอ้าวแล้วไม่บอกตั้งแต่ก่อนโอนอ่ะเฮ้ย
ไม่เช็คก่อนปะ ระหว่างงานดู YouTube เต็มรบกวนทำงานสำรองไปก่อนนะคะ
ลองแกล้งขอเงินคืนไม่ขอได้ไหมอ่ะเนี่ยมันจะเป็นชงเนี้ย
ค่าประกันตัวเองจะได้รับคืนหลังจากเสร็จงานนะคะ
เรียบร้อย
แสดงว่าชัดแล้ว
แต่งาน
มา ทรงขอค่าประกันคืนไม่ได้เนี่ยชัดแล้วแต่งานเต็มไม่บอกตั้งแต่แรกนี่เรามาทรงคนของเราเลยงานเต็มนะครับไม่บอกตั้งแต่แรกด้วยให้โอนอ่อนก่อนได้ไงเท่าที่ผมมองตารางนะประสบการณ์ในรายการโกงมั้ยครับมามากกว่า2 ปีนะตารางตรงเนี้ยคือแชร์ลูกโซ่เว้ยมันเอาเงินคนที่สมัครทีหลังอะไปให้คนข้างบนไปให้คนที่สมัครก่อน
มาแล้วใช่ค่ะแอดมินต้องนำสลิปที่ตัวเองโอนมาไปเบิกงานค่ะ
ก็ไม่เบิกแล้ว
<laughs> ถ้าไม่เอาสลิปไปเบิกก็ไม่ทราบนะคะเนยเข้าใจไหมคะ
โอเคเรายอมทำก็ได้ยอมเป็นคนโง่ก็ได้
อ่า
ยอมครับ
ยอมครับ แล้วงานสำรองต้องทำไงครับ
แอดมินอธิบายละเอียดนะครับว่าเป็นบริษัทวิเคราะห์ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตที่จะได้รับค่าคอมมิชชั่นผ่านแพลตฟอร์ม
คุ้นๆนะประโยคแบบนี้คุ้นๆนะ
นี่
นี่มันคือมันหลอกกันชัดๆนะ
มันหลอกแล้วเนี่ยอันนี้
ไอตอนแรกที่แบบว่างานเต็มงาน YouTube เต็มอ่ะคือหลอกครับเพราะว่ามันเตรียมการมาหมดแล้ว
คือผมรู้เลยว่าไม่ว่าใครจะทักไปงานดู YouTube ก็เต็มหมด
มันล่อเราไปนะครับตอนนี้
ส่งมาแล้วทุกคนเป็นเว็บแล้วผม
เอ้ย ต้องทำการลงทะเบียนก่อนนะเฮ้ย
เฮ้ย
เรียบร้อยเหมือนเป๊ะ
อันนี้เหมือนจะเป็นทรงแชร์ลูกโซ่นะครับถ้าเป็นแอปประมาณนี้อะไรวะเนี่ย
เนี่ย VIP มงคล VIP แจ็คพอตเลยเนี่ย
ถ้าคุณเจอแพลตฟอร์มอะไรประมาณนี้แสดงว่าคุณเจอแพลตฟอร์มที่โกงนะครับ
เว็บพนันนะเนี่ย
ทรงเหมือนหลายๆแอปที่เคยมีข่าวโกงนะครับแบบว่าให้เราซื้อ VIP เข้าไปแล้วเราจะได้ตังค์เราทำการสมัครสมาชิกไปครับเดี๋ยวเราจะลองให้ทุกคนดูนะครับ
โอเคนะผมตอนนี้เราก็ทำการสมัครเว็บที่เขาบอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เราตั้งชื่อไปว่าทรงศักดิ์777นะครับผม
รู้สึกเหนื่อยกับพวกมิจฉาชีพพวกนี้นะ
ตัวเองทำการแจ้งยอดที่โอนมาเข้าระบบก่อนนะคะ
คือ100ที่เราโอนไปแล้วนะ
ใช่ใส่ไป100
300วิมงคล
เออ
อย่างนี้เราต้องบิดไหม
บิดดี
ที่มันบอกให้กดแค่10 บาทอะกด100เลย
กด100เลย
โอเคทุกคนตอนนี้ทำการเติมยอดแล้วผมก็มาดูหน้าแรกนะถ้าทุกคนย้อนไปดูคลิปหนึ่งเมื่อปีที่แล้วของเรานะ
ใช่ก็คือคลิปที่ผมบอกเลยมีอาจารย์เนี่ย
สรุปว่ามันคือเว็บพนันไว้ทุกคนมันก็จะมาสอนเราเล่นตาแรกไปให้เรากดตามซึ่งตาแรกอาจจะได้ตาแรกกับตาสองก็ได้ผมรู้แล้วเดี๋ยวทีนี้เราจะมาบิดมันครับ
เราจะบิดมิจฉาชีพนะครับผม
ถ้าทุกคนเจอเว็บอย่างนี้นะครับให้กดออกทันทีเลยนะ
กดออกเลย
มันคือ
คุณปิดเครื่องแล้วก็เอาสกอตไบรท์มาขัดเครื่องคอมคุณด้วย
เฮ้ยเข้าแล้ว101 บาท
101 บาท
บอกเขาเงินเข้าแล้วทำไงต่อห้ามเล่นเองเด็ดขาดถ้าหากลูกค้าขาดทุนเดี๋ยวจะทำไม่ได้ อันนี้เป็นกลอุบายเขาแล้วที่ไม่ให้เล่นเองเพราะอะไรมันกำหนดไว้ให้เราว่าเราจะต้องได้กำไรเท่านี้คนที่โดนหลอกคือคนที่คิดว่าได้ช่วงแรกจากการเติมเงิน100แต่หารู้ไหมว่าทีมเราทีมโกงมั้ยครับ เจอมาทุกรูปแบบแล้ว
เจอมาแล้วอันนี้ระดับสั่งการเขาเล่นกัน
คือพอเราได้นิดหนึ่งเราไปแล้วนะเราถอนแล้วนะ มีการแบบบอกให้เล่นม้วนไหนม้วนไหนด้วยสูงไหม
กดดิ
ใส่จำนวนเงินเดิมพัน30 บาท
รอผล
ออกสูงไหมออกสูงไหม
2
1 0
ไป
ออกสูงเหรอ
ยังมีหมุนอยู่
มันออกสูงไปแล้วไปดูยอดเงินนี้ได้กำไรยังเอ้ยกำไรแล้ว30
ออกสูงแล้วทุกคนโห
กำไรแล้ว30 บาท
โคตรมาโหออกสูง
ตอนนี้ได้ใจแล้ว
ได้ใจแล้ว
ลงมาเดียวทอนเลย เราทำการถอน
เฮ้ยถอนได้เหรอ
เฮ้ยให้เราถอนได้เหรอคือถ้าเราถอนได้ปุ๊บใช่ปะเขาจะ
ชวนเราเล่นแพ็กเกจถัดไป
ถอนเลยแล้ว30 บาท.40นะถอนแม่งเลย คำขอสำเร็จนะครับเราจะได้เงินมิจฉาชีพ30 บาทด้วย เฮ้ยเงินเข้าแล้วทุกคน เฮ้ย
130 บาท
40 สตางค์ไปไหน
40 สตางค์ผมไปไหนเนี่ยเฮ้ยทุกคนเราโกงมิจฉาชีพได้แล้วเว้ยโอ้โหโคตรมา
เป็นความสำเร็จนะครับของรายการโกงมั้ยครับ ลองแกล้งถามเขาด้วยว่าต้องทำอะไรต่อครับอย่างเงี้ยการ
อยากได้มากกว่านี้
ตัวเองสนใจต่อแผนทุนไหม ลองแกล้งพิมพ์สนใจ
ตัวแพงสุดเลยครับ
มีเงินอยู่ล้านครับ มาแผนทุน100 บาทกำไร130 ถึง 40เราลองอีกสัก100ไหม
เฮ้ยไม่ต้องลอง
ผมว่าพอแล้ว
เชื่อคุณเชื่อผมดิมันมาแค่รอบเดียวนั่นแหละ
30 บาทก็พอแล้ว
เฮ้ยไม่แน่นะรอบนี้
เอ้ยคุณเชื่อผมดิ
ไม่ สรุปนะครับก็คือว่าถ้าคุณเล่นต่อเนี่ยคุณมีโอกาสจะโดนบิดเงินสูงมากจะโดนโกงเงิน
อืม ใช่เงินอ่ะพอโอนออกจากบัญชีเราอ่ะมันไม่ใช่ของเราแล้วผม
เขาจะทำอะไรกับเงินเราก็ได้นะ
ไปไปเขาไม่อ่านแล้วขอออกจากงานนี้ก่อนเลยนะ
อย่างงานต่อไปครับงานต่อไปเป็นงาน Shopee ประเทศไทยจำกัดอันนี้คือตรวจสอบคำสั่งซื้อ
นี่ก็คือคุยกันมาแล้วเขาก็บอกว่าโคกับ
คร่าวๆ
Shopee Lazada
เหี้ย
อันนี้คือเขาน่าจะอ้างหมดเลยนะครับน่าจะไม่ใช่เรื่องจริงนะ
ก็คือเราแค่ยืนยันสินค้าเพื่อ
อ่า
support ยอดขายเฉยๆ
อ่าฮะ
ประมาณนั้น
อ๋อคือเขาไม่ได้เป็นพนักงานยืนยันอยู่แล้วเหรอ
ไม่มีผมว่ามันน่าจะไปจบที่เลขมงคล
<laughs> จบไปที่300วิวเนี่ย
นี่วิธีลงทะเบียนแล้วก็ให้เว็บมาแล้ว เปิดเว็บเลย
มาแล้ว <laughs> เว็บคล้ายๆกันเลย
เว็บ
คล้ายๆกับเมื่อกี้เลยนะไอ้300 มงคลอ่ะ
คล้ายๆเลยอ่ะโอเคอ่ะลองสมัครก่อนสมัครอ่ะ
ทำการสมัครสมาชิกนะครับแต่หน้าเว็บแบบนี้ที่เขียนว่าไม่ปลอดภัยตรงเนี้ย
มันก็บอกอยู่แล้วไม่ปลอดภัยอ่ะ
ให้คุณสันนิษฐานไปเลยนะหน้าเว็บประมาณนี้แล้วมีให้เข้าสู่ระบบอะไรพวกเนี้ยเตรียมใจไว้ได้เลย
เต็มตัวเต็มใจเลย
คุณจะได้เจอ300วิมงคล ก็ให้ทุกคนต้องใช้วิจารณญาณดีๆนะครับไม่มีเงินไหนที่ได้มาฟรีๆง่ายๆในโลกนี้เข้าสู่ระบบเลยใช้ชื่อเลยนะ
ฮะ ใช้ชื่อภาษาไทยอะนะ
เข้าได้นะ เอ้ย
เฮ้ยเข้าสู่ระบบสำเร็จ
ที่จะทำไม่ใช่การพนันไม่ใช่เกมงานของเราเป็นการสร้างรายได้ได้จริงถูกกฎหมาย
เฮ้ยทำไม Shopee หน้าตาเป็นอย่างนี้วะ
เติมเงินถอนเงินชวนเพื่อน10 คน
เชิญชวน 10 คนเพื่อปลดล็อก
เรียบร้อย
แชร์ลูกโซ่เลยครับขึ้นรูปเลย
แชร์ลูกโซ่
คือคนล่างที่มาทีหลังจะแบ่งเงินให้กับคนข้างบน
ก็คือเจ้าของเนี่ยไม่เสียอะไรเลยชวนคนมาสมัครไอ้เงินที่ได้จากคนสมัครอะเอามาจ่ายให้คนข้างบน
ถามว่ามันจะได้เงินจริงไหมมันได้จริงครับช่วงแรกๆคุณจะได้แต่พอถึงจุดหนึ่งที่แบบมันไม่มีคนมาต่อแล้วอะก็จะล่มสลายทั้งลูกโซ่อะเหมือนพวก Forex 3D อะไรเงี้ยมีนู่นนี่นั่นที่แบบเอาข่าวนั่นแหละคือแชร์ลูกโซ่ครับ
ตัวเองเอาเงินลงบัญชี100อีกแล้ว
ก่อนเริ่มงาน อ่ะเป็นว่าต้องฝาก100แล้วถึงจะได้เริ่มงาน
Shopee ประเทศไทยจำกัดมึงไม่มีเงิน100ให้พนักงานเลยวะเราต้องโอนไป100ลองเติมเงินนะครับ
100ครับผม
รู้ทั้งรู้นะเพราะเราจะโดนโกงอ่ะ
มีข้าว
เอ้ยเขาแล้ว
เฮ้ยเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าเลยอย่างกับเสกมาเนี่ย
เอ้ย ต่อไปแอดมินจะสอนตัวเองจัดสินค้า10 ครั้งได้เลยนะเขาสอนมาแล้ว
นะปุ่มฟ้ากดแย่งออเดอร์อัตโนมัติ
ไม่ได้ งาน2023ยังไม่ต่างกับปีที่แล้วนะครับ2019 โอเคได้มาแล้ว
นี่ไงตัดสิแล้วโอ้ย
เฮ้ยผลตอบแทน
เฮ้ยเหมือน ผมว่ามันเหมือนเป๊ะเลยนะ
เอ้ยเหมือนของคลิปเก่าเลยนะครับ
เหมือนของคลิปเก่าเป๊ะเลย
ทำต่อเลย
ต่ อให้ครบ10ออเดอร์
คือยอดเงินที่เราเติมไปอ่ะมันจะได้แค่ของถูกๆอย่างนี้เดี๋ยวสักพักของมันจะเริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆไปมันจะเกินกว่ายอดที่เรา
ใช่ เกินกว่าเงินที่เรามีนะผมใช่
แล้วพอเราเติมเพิ่มจนถึงจุดอ่ะแม่งจะให้ไม่ให้เราถอนละ
เอาเรื่องสุดท้ายเนี่ยครบ10แล้ว
ได้ไม่ถึง130 บาทอ่ะ
ธุรกรรมระดับสมาชิกไม่เพียงพอเนี่ย
โอเค
มาทรงนี้ละมาทรงให้เพิ่ม VIP สมาชิก
กดไม่ได้แล้วครับเฮ้ยจะสอนถอนเงินเฮ้ยเราจะได้กำไรอย่างมิจฉาชีพแล้วทุกคนกด
อย่าโลภนะครับถ้าคุณจะบิดตามผมคุณได้ไม่เกิน30 บาทหรอก เรียบร้อยแล้วเราอนุมัติเราตังเข้าเลยครับเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเงินเข้าแล้วทุกคน
เฮ้ย
หน้าจอครับหน้า
เฮ้ย
รอกำไรอีกแล้ว
จอ
ไหนลองแกล้งๆนี่อยากได้กำไรล้านหนึ่งเป็นเขาถามว่าเป็นไงบ้างงานแบบนี้ทำได้ไหม
สบายสบายครับ
สบายๆทำไมถ้าพี่ไม่โกงอ่ะพี่
<laughs>
ตอนนี้นะครับเราฝากไป100ได้มา127ก็คือกำไร27 บาทถามว่ามันได้เงินจริงไหมมันได้ไหมแต่มันหลังๆเริ่มออกแนวแชร์ลูกโซ่ละถึงแม้ว่าเราเติมไปวันนี้เราจะทำไม่ได้แล้วเพราะว่าวันนี้เราทำได้แค่10 ครั้งถ้าเราอยากจะทำเพิ่มเนี่ย
ต้องเติมเงินเพิ่ม
เราต้องมาสมัคร VIP ครับลองแกล้งๆเติมเงินไหมดูซิว่าเผื่อ FC ไม่เชื่อว่ามันจะโกงอ่ะเราลองเติมต่อเลยดีกว่าเราทำอย่างรวดเร็วนะครับรอบ2นะครับเลขบัญชีเดิมนะครับอันดับสมาชิกยอดเงินไม่เพียงพออะไรวะมาแล้วมันเริ่มมาแล้วครับพิมพ์บอกเลยว่ามันขึ้นว่าอันดับสมาชิกยอดเงินไม่เพียงพอครับพอเราเติมเงินอีกรอบนึงมันเริ่มออกฤทธิ์แล้วครับทุกคน
มันบอกแล้วขอคืนได้ปะ
<laughs> ได้เวลาเอาคืน
โดนแล้วโดนแล้ว
ตัวเองจ้า เรียบร้อยเรียบร้อย
ระบบจะปรับ auto นะคะ VIP 2สำรอง300ค่ะอ่ะ
อ้าวเรียบร้อยครับ
หลอกเราเติมทุนเข้าไปก่อน
โอนไปอีก200ไหม โอนเลยมา
เฮ้ยเสียใจว่ะ
รับบทคนโลภ โอเคครับทุกคนดีนะที่มันส่งมาบอกก่อนเราโอนนะครับก็คือว่าถึงแม้ว่าเราเติมไปอีก200เป็น300เราอาจจะได้ออเดอร์แบบ 1,000 บาท
400
เราจะกดไม่ได้ไปต่อไม่ได้จะล็อก
ต่อแล้วเราก็จะกดสุ่มใหม่ไม่ได้นะจนกว่าจะปลดล็อกออเดอร์นี้เสร็จ
ถูกต้อง
ซึ่งมันก็จะให้เราเติมเยอะไปเรื่อยๆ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 
ซึ่ง ทุกคนมันเหมือนคลิปนี้เนี่ยคลิปนี้
ถ้างั้นเราก็พอดีกว่า
ผมบอกคุณตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
เอาจริงๆไม่น่าเติมเข้าไปเลยว่ะรอบสองอะ
เราบิดไม่ทันนะครับเสียรู้
ก็สรุปนะผม
โกง
โดนครับพวกงานออนไลน์
โดนนะผม
ชะล่าใจไม่ได้ครับ
อย่าลืมนะครับห้ามโอนออนไลน์เด็ดขาด
ห้ามโอนก่อนจุ๊บจุ๊บทำแบบ จับจับหยิบหยิบเต้นเต้น